ช่วงชีวิตของวัยรุ่น เป็นช่วงชีวิตที่เต็มไปด้วยความฝัน มิตรภาพ การจากลา และความเจ๋ง ผมชื่อต๋อง เด็กหลังห้องที่เป็นที่รักของเพื่อนๆ
เฮียตาย
และนี่ก็คือแก๊งของผม ไอ้พวกเนี้ยเจ๋งที่สุดในโลกแล้ว
สาวๆจ๊ะ เรามีอะไรมาอวด
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมกับแก๊งเนี่ยเจ๊งไม่เป็นท่า
เลิกงอแงเป็นเด็กสักทีเหอะ
คิดว่าเป็นหัวหน้าห้องแล้วเจ๋งกว่าคนอื่นกันหรอ
ก็เจ๋งกว่านายแล้วกัน
พิมพ์นาราในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าห้อง ครูมอบหมายให้เธอ ดูแลไอ้ต๋องให้ตั้งใจเรียนด้วย
แบบฝึกหัดทดสอบหัวใจเหรอ
ทดสอบสมองนายต่างหากอะ
มีในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน
พวกไม่รู้จักโต คิดว่าทำแบบนี้แล้วสาวๆจะชอบ
ตัดเราไปได้เลยคนนึง เราไม่มีทางชอบผู้ชายแบบนี้หรอก NA
โซเดียม
จริงๆต๋องเป็นคนฉลาดนะ แต่ชอบขี้เกียจ
แล้วทำไมเธอไม่ไปติวเหมือนที่คนอื่นเขาไปติวกันนะ ไม่ใช่ว่าอยากอยู่กับเราแบบ2 ต่อ 2เปล่า
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่า
เราถามอะไรหน่อยดิ ทำไมก็ต้องใส่ใจต๋องขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ที่ จะจางหาย
เลิกทำตัวเป็นเด็กสักทีได้ปะ
เออเรามันโง่
นายเป็นคนโง่ไอ้ต๋อง
เรามันโง่เองอะที่ไปรักเธอ
เธอสบายดีไหม
หลินเขาไม่ชอบคนนิสัยเด็กๆแบบพวกเราหรอก
ซ้ำ
ช่วยกูจีบหลินหน่อยดิ
แล้วสรุปแกจะเลือกใครอ่ะ
ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกัน
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการมีความรัก คือช่วงก่อนที่คนสองคนจะตกลงคบกัน เราก็เลยอยากเก็บความรู้สึกดีๆ เอาไว้แบบนั้น
สุขใจกว่าฉัน
ฝันดีนะต๋อง
เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
ฝันดีแล้วทำไมไม่นอนนะ
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน